หย่อมความกดอากาศต่ำจ่อแผลงฤทธิ์หนัก ลมตะวันออกพัดฝนแทรกอีสานกลางตะวันออก 26 พฤศจิกายนนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นวันพุธที่ 22 พฤศจิกายน ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา เช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน รวมถึงภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน รวมถึงนะครับ ในด้านของลมตะวันออกที่พัดนำกลุ่มฝนเข้ามา และหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมภาคใต้ ในช่วงระยะต่อไปนะครับ จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในช่วงนี้ในด้านของบริเวณความกดอากาศสูงหรือบรรยากาศเย็นจากกำลังแรง จะอ่อนกำลังลงเป็นกำลังอ่อนถึงปานกลางนะครับ ตลอดทั้งช่วงในช่วงวันที่ 22 จนถึง 27 พฤศจิกายน หลังจากนั้น 28 พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นที่มีกำลังแรงระลอกใหม่จะแผ่ลงมาปกคลุมนะครับทำให้มีลมกระโชกแรงเข้ามาในช่วงแรกนะครับ ตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน จนถึง 1 ธันวาคม โดยจะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาบริเวณพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออก ตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดบึงกาฬจนถึงอุบลราชธานีนะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณ 11 นาฬิกาของวันที่ 28 พฤศจิกายน ลมกระโชกแรงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ 28 พฤศจิกายนจนถึง 1 ธันวาคมนะครับ ลมกระโชกแรงพัดนำบริเวณเส้นความอากาศสูงของอากาศเย็นให้แผ่ลงมาปกคลุม บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้นะครับ มวลอากาศเย็นอยู่ที่ 1014 จนถึง 1018 เฮกโตปาสคาลที่แผ่ลงมาปกคลุม ดังนั้นอุณหภูมิจะลดลงอีกนะครับ และจะมีลมกระโชกแรงเข้ามา บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนมีลมหนาวกระโชกแรงเข้ามา บริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ที่เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศมาเลเซีย ในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้จะเริ่มก่อตัว ตั้งแต่ในช่วงวันที่ 23 พฤศจิกายนนะครับ หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือเล็กน้อยนะครับ มีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศมาเลเซีย และจะกระจายกลุ่มฝนมาที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนล่างนะครับ บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา รวมถึงนราธิวาส และหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้มีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนล่างนะครับ กระจายกลุ่มฝนเข้าสู่บริเวณพื้นที่จังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา รวมถึงนราธิวาส ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาในระยะเวลาดังกล่าวนะครับ ในช่วงแรกคือในช่วงวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับ จนถึง 26 พฤศจิกายน หลังจากนั้นในด้านของกลุ่มฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้น 26 จนถึง 28 พฤศจิกายน ตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงมาเลยนะครับ จนถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ส่วนฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ พื้นที่สีแดงเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดู เช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนจะเริ่มจาก 25 พฤศจิกายนนะครับ หลังจาก 18 นาฬิกาจะเริ่มมีกลุ่มฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามา บริเวณพื้นที่สุไหงโกลก 22 มิลลิเมตร เวลา 17:25 พฤศจิกายนนะครับ หลังจากนั้น 22 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนกลุ่มฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ บ้านกูเบสาลอ 15.6 มิลลิเมตรฝนตกหนักนะครับนราธิวาส 8.8 บ้านฮูแต่ทูวอ 8.6 บ้านต้นตาล 8.7 บ้านจ๊ะเก 9.3 ฝนตกหนัก บ้านบองอ 14.2 ฝนตกหนัก สุไหงโกรก 54.4 ฝนตกหนักถึงหนักมากเลยนะครับ ขอให้เตรียมตัวรับมือ หลังจากนั้นเที่ยงคืนโมเดลเปลี่ยนกลุ่มฝนฟ้าคะนองฝนตกหนัก จะเน้นปัตตานี 18.4 มิลลิเมตร บ้านป่าตา 20.2 มิลลิเมตรฝนตกหนักเช่นกันนะครับ ปานาเระ 23.1 ฝนตกหนัก บ้านคลอง 25.8 ฝนตกหนัก บ้านตะบิ้ง 20.6 ฝนตกหนัก บ้านโตะซูด 22.2 ฝนตกหนัก บ้านปลักปรือ 23 ฝนตกหนัก ปัตตานี 17.5 ฝนตกหนัก บ้านปราง 12.2 ฝนตกหนัก บ้านลำไพรใต้ 11.8 ฝนตกหนัก เทพา 10.4 ฝนตกหนัก บ้านพรุหลุมพี 9.2 ฝนตกหนัก บ้านสะพานไม้แก่นกลาง 10.2 ฝนตกหนัก บ้านลำลอง 11.3 ฝนตกหนัก นาทวี 9.2 ฝนตกหนัก สบาย้อย 14.2 ฝนตกหนัก บ้านทับหลวง 12.4 ฝนตกหนัก บ้านพรุว่า 10 ฝนตกหนัก บ้านมูนุ 17.6 ฝนตกหนัก ยะหา 14.4 ฝนตกหนักนะครับ หลังจากนั้น 3 นาฬิกาวันที่ 16 พฤศจิกายน กลุ่มฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักถึงหนักมาก จะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่จังหวัดยะลานะครับ 60.5 มิลลิเมตรฝนตกหนักถึงหนักมาก สะบ้าย้อย 54 มิลลิเมตรฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ บ้านโลทู 27 มิลลิเมตรฝนตกหนัก ปานาเระ 16.4 ฝนตกหนัก ปัตตานี 18 ฝนตกหนักนะครับ จากนั้นเวลาประมาณ 6 นาฬิกา 26 พฤศจิกายน 2566 นะครับ สบาย้อย 24.9 ฝนตกหนัก บ้านทับหลวง 22.7 ฝนตกหนัก บ้านมูนู 25.3 ฝนตกหนัก ยะหา 24.5 ฝนตกหนัก บ้านพรุว่า 19.7 ฝนตกหนัก บ้านนาปรัง 14.4 ฝนตกหนัก บ้านลำลอง 22.4 ฝนตกหนัก บ้านลำไพรใต้ 31.5 ฝนตกหนัก เทพา 53.1 ฝนตกหนักถึงหนักมาก บ้านปราง 48.1 ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ บ้านสะพานไม้แก่นกลาง 35.4 ฝนตกหนักถึงหนักมาก บ้านพรุหลุมพลี 60.6 ฝนตกหนักถึงหนักมากเช่นกันนะครับจะนะ 36 ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ บ้านด่าน 28.7 ฝนตกหนัก สงขลา 29.3 ฝนตกหนัก บ้านขนุน 24 ฝนตกหนัก บ้านบ่อประดู่ 19.6 ฝนตกหนักนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องเลยนะครับ 25-26 พฤศจิกายน 2566 นอกจากพื้นที่ภาคใต้แล้วนะครับ บริเวณพื้นที่ภาคอีสานในช่วงวันที่ 26 พฤศจิกายน ลมตะวันออกที่พัดนำกลุ่มฝนเข้ามา จะมีฝนตกฟ้าคะนองบางพื้นที่อีสานทางตอนล่าง สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานีนะครับ รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราดนะครับ กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนล่างในบางพื้นที่ และบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ 22-23 พฤศจิกายน 2566 นะครับ บริเวณพื้นที่ภาคเหนือเราจะเห็นได้ว่ามีบริเวณเส้นความอากาศสูงเหนือมวลอากาศเย็นที่ 1014 ถึง 1016 เฮกโตปาสคาลปกคลุมนะครับในวันนี้ ส่วนพรุ่งนี้ 1014 ถึง 1016 ปกคลุมเช่นกันนะครับ ดังนั้นอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นจากมวลอากาศเย็นที่มีเส้นความกดอากาศสูงที่ต่ำนะครับ ดังนั้นจะมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีก 1-2 องศา และจะมีฝนเล็กน้อย ทางด้านฝั่งตะวันตกและทางตอนบนของภาคเหนือนะครับ ยอดดอยยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-15 องศา ต่ำสุดพื้นราบ 16-21 องศานะครับ สูงสุด 30-33 องศา ส่วนภาคอีสานก็จะมีอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีก 1-2 องศา ต่ำสุด 16-20 องศานะครับบริเวณพื้นราบ และสูงสุด 30-33 องศา ส่วนบริเวณพื้นที่ยอดภูอุณหภูมิต่ำสุด 10-18 องศา ภาคกลางเช่นกันนะครับ เส้นความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นถอยขึ้นไปแล้วนะครับ เหลืออยู่เส้น 1012 ถึง 1014 ก็จะมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นอีก 1-2 องศาเช่นกัน จะมีอากาศเย็นจะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 19-22 องศา และสูงสุด 31-33 องศา ส่วนกรุงเทพอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้าเช่นกันนะครับ และอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีก 1-2 องศา ต่ำสุด 21-24 องศา และสูงสุด 31-34 องศานะครับ ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเช่นกัน จะมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นอีก 1-2 องศา ทำให้มีอากาศเย็น แต่จะเริ่มมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้านะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนพื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้นะครับ ในวันนี้ 22-23 พฤศจิกายน ฝั่งตะวันออกจะมีฝน 30% บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศา และสูงสุด 31-34 องศา ส่วนฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทย จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีก 1-2 องศา อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศา และสูงสุด 27-33 องศานะครับ ทางตอนล่างของภาคจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 40% และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา รวมถึงนราธิวาส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในวันนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้นะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ